อ้าวไปได้
ไปไม่ได้
ดูซิไปได้ไหม โอ้ไปได้เหมือนกัน เอาเลี้ยวค่ะเลี้ยวค่ะ เอาไปเลี้ยวไปทางโน้นค่ะ
เมื่อกี้น้องก็หอเกิดแล้วเลย
ขี่ไปทางโน้นขี่ดีๆค่ะ
แล้วก็หอเกิดเลี้ยวแล้ว
เลี้ยวได้ไหม
ไม่เป็นไร ไปแล้วไปแล้ว
ไปได้ โอ้เย่เอาเลี้ยวเป็นวงกลมไปทางโน้นเลย เอาเบรกอ่ะ
ก็มันกลัวชนรถไง
ไปทางโน้นเลย
เดี๋ยวว่ามือเราก็หาไปสิ ไปจ้ะ ไปแล้ว
เอาเลี้ยวค่ะ เยี่ยม
พักก่อน
เหนื่อยแล้วเหรอ
มันคือที่พัก
โอ้พักยกก่อน
ใช่ ข้าเวลากันแล้วก็ลบ